ຄອບຄົວອັກຄະໄຊสบายดีท่านผู้ชมพบพ้อกับข้าพเจ้าขมูลอักคะไชคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมกับพาท่านผู้ชมติดตามสวนผักภูเขาก่อนท่านผู้ชม พูนเก็บดอกผักงอมๆงอมๆอยู่สองผัวเมีย เบิ่งมื้อนี้เพิ่นเอาออกจากหมื่นอ้อตัวนี้เกียมนานไว้เลยท่านผู้ชม เกียมนานไว้แล้ว เป็นล็อกเป็นล็อกอยู่ย่างตามคาเทน่ามันสั่นนะท่านผู้ชม
ไม่เลยนะ บ่ ไม่เสียงทะเลาะกันเลย มื้อละสองมื้ออยู่ปั้นเช้ามา
เว้าหยังบักจัน
บ่เว้าอันเบาภูเขา
เฮ็ดหยังเกี่ยวหญ้าให้งัววะ
เมื่อบ้านเมื่อบ้านแล้ว
บ้านใด
บ้านกับบังคุณละ
เมื่อหาเมียวะ เมียบ่มานำวะปีนี้ ฮะ
อยู่น้ำลูกกับเมียแหละ
เมียบ่มานำวะปีนี้
มาก็ตอน
มานอนผู้เดียววะอยู่ตูบหั่น
มันยากผมบ่ค่อยจะมาตลอดบริสวนเด้
โอ้
ผมมีสวนบอลยากโคตรปีนึง
งวดสี่งวดห้าแล้วบ่นี่นะ
แม่นละงวดสุดท้ายแล้วนี่นะ
อ้าวมันยังคือว่าน้ำเต็มอะหยะอยู่เขา
ดูดน้ำให้
ดูดน้ำใส่
วะอ๋อโธ่ดูดใส่มันเป็นไห้บ่ <laughs>
รถเดินตามมาดูดใส่
วะโอ้โห <laughs> แบบบ่ต้องหดเลยเนาะเห็นสำบายขนาดเว้ย
มาแล้วงวดสุดท้ายละ ขึ้นเอาแล้ว
ไถทีมแล้วบัดนี้เนาะเขาให้เท่าใดนี่
มือละแสน
โอ้
แสนตลอด
ยังได้แสนตลอดอยู่
ใช้
ม่วนน้ำเสียงนกเสียงหนูอย่างนี้เนาะห้องเซลสะอยู่
ธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์ล้วนๆท่านผู้ชม
ลัดควยกับบ่แม่นบ้านนอกไม่ได้มีทางปูคอนกรีตนะ
<laughs> อีกประมาณปีหนึ่งเนาะเขาได้ใส่แล้วเนาะ
แม่นแล้ว ลุงหาบกับสิปูได้
เห็นปะตรงหาปูมันสิบ่อ้อมหมดเลยวะ
อ้อมเลย
เส้นบ้านเฮาเขาออกเขาปูคือกันบ่
อืม
ดีกันปูนะ
ไอ้นั่นไอ้เที่ยงล้มกับเจ้าของเจ้าของมากินเหล้ากินเบียร์
เออ
หาบ
เพิ่นสิเมาวะ
อืม ลุงหาบกับปู
โอ้ปูก็ดีแหละเนาะว่าสิได้ใส่ทางเบตง
โอ้ยดิน
<laughs> คันปราบตัวนี้ได้กันสบายเนาะเฮ็ดสวนเนาะ
เออพุ่นก็ยังบ่อันตรายสำหรับดิน
อืมพี่ลึกพี่ลำนี่เพิ่นก็ลงเลยเด้นี่
ลงแล้วขึ้นแล้วนี่
สลัดมันบ่กินติเขา
บ่บ่
เออ สลัดผักบงบ่กินเนาะ
มีแต่บุ้งลงยอด
สลัดหั่น
เออบุ้งขอลงแทงยอดโลด
เอ อ
มันลงเลยยากเติบ นั่นนะ แดงกันยาไป
ต้นสลัดสวนภูเขาท่านผู้ชมเทิงพี่ อันนี้ตากดนแท้ผักบงคือบ่ลงปานนี้
เดี๋ยวนั้น ลงกัดน้ำมืออื่น
ตัวนี้ได้ เออ
บ้าน
อืม เกียมเกียมการหน้าบัดนี้เนาะโอ้เพิ่นสิได้ราคาดีได้ประกาศหน้านะ เออ เบิ่งสลัดนี่ท่านผู้ชมหลอกนี่ กำลังงาม ย่างตามคันเทนาท่านผู้ชมเอ้ยมันก็เลยว่าเป็นตึกตักตึกตัก อืม เออตอนนี้เพิ่นเรื่องห้องเตะท่านผู้ชม ตัวกำลังปกด่างอยู่นี่แม่นห้องเตะเด้อ ห้องเตะเนาะ มาแล้วก็ <coughs> มีเบี้ยผักกาดหน้าอยู่นี่ กับเบี้ยห้องเตะ เบี้ยกาดหน้ากับเบี้ยห้องเตะท่านผู้ชมแล้วก็มีสลัดมีสลัด อันนี้ ส่วนพวกเขาก็ เริ่มมาแต่ต้นไม้พุ่นเลยท่านผู้ชม มาล็อกนี่ แล้วก็มานี่เนาะ ยาวได้บ่แม่นบ่ยาวได้ท่านผู้ชม ลงไปพูน ลุ่มพุ เมืองเด้อ พูนแหละ เบิ่ง งอมๆคนงอมๆอยู่พุ่นน่ะสอดพุ่นท่านผู้ชมอืม เนาะ ก็มีลายหลอก โต สอดซ้อมตัวนั้นเป็นเก็บงวดสุดท้ายท่านผู้ชม แล้วก็โตนี่สิเกียมใส่อันผักกาดหน้า เนาะกำลังสิลงผักกาดหน้ามื้อแลงท่านผู้ชม อืม แต่ว่าข้าพเจ้าถ่ายนี่เป็นตอนเช้าเนาะ เบิ่ง กาสี ประมาณนี้เนาะ ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบช่วยเป็นกำลังใจแก่ ครอบครัวภูเขาในการเหตุการณ์เกษตรและก็เป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเฮ็ดคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าไปในตัวกสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย